ก็ยังไงวันนี้ก็บอยขอบคุณป้าป๊ามากนะที่อุตส่าห์มาให้ความรู้แล้วก็บอกเล่าประสบการณ์นะฮะ ก็แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเฉินรังเทพอยากจะทำนะฮะก็คือผมเนี่ย เข้ามาเล่นพระเครื่องเนี่ยผมนี่จะโดนคุณแม่ผมเนี่ย สวดตลอดเลยหมาม้าผมเนี่ยก็คือจะบ่นตลอดเอ้ย ไปเล่นพระอะไรยังไงดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนี่อยากจะมาลองฟังแม่คุณแม่ของเฉินรังเทพเนี่ยเปิดใจว่าลูกตัวเองเนี่ยมาเป็นเซียนพระเนี่ยนะแล้วรู้สึกยังไง นี่มาคุย
บ้าน ย้ายที่เลยย้ายที่เลย
กับมาม้าหน่อยอ่ะ
ไม่เลยครับ
เออใช่ใช่ใช่ อันนี้ต้องวางใช่ไหม
ได้
วางดีกว่าเพราะว่า
เหน็บได้นะพี่
ไม่
เหน็บที่ปกเสื้อม้าก็ได้นะ
เดี๋ยวมันจะไม่ชัด ก็ลองมาฟัง แม่พี่นี่พูดถึงพี่นะเดว่า รู้สึกยังไงที่เฉินรังเทพเนี่ยเข้ามาเล่นพระในวงการพระเครื่องแล้วตอนแรกเนี่ยหมาม้าไม่ชอบแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงอยากฟังทัศนคติของแม่
อืม ถ้ามาม้า
เบาๆนะ
ถ้ามาม้า ถ้าถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบ
อืม
แต่ว่า ก็พอดีมี ลูกอีกคนหนึ่งเป็นน้องเฉินเนี่ยแหละ
อืม
บอกว่าถ้าเขาชอบในทางนั้นก็ต้องปล่อยแล้วก็ให้เขาไปให้สุดทาง
อืม
เขาจะพูดอย่างนี้เสมอแต่แม่ก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าแม่ค้าขายมาครอบครัวเราเป็นคนค้าขาย
อืม แม่ไม่อิน อืม
ทำไมไอ้ลูกคนนี้มันไม่อยากค้าขาย
ไอ้ลูกคนนี้
มัน ไม่อยากค้าขาย
<laughs> เออ
โอ้ถ้ามีลูกค้าเข้ามาระหว่าง
อืม
จะพูดกับลูกค้าก็ไม่สนใจลูกค้าเหมือนไม่เห็นลูกค้าแต่ว่า
อืม
ถ้าพูดเรื่องพระนี่มันมากโอ้สนุกสนานพูดแบบเป็นวันๆก็พูดได้อะ
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าน่ารำคาญมากเลย
<laughs>
ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเถอะแต่ก็ไม่ยอมไปแล้วก็รู้สึกว่า
เออ ไม่เราทิ้งแม่ไม่ได้ไง
และแม่ละพูดดีด้วยนะบอกว่าจะทิ้งพ่อแม่ไม่ได้พ่อแม่แก่แล้ว
อืม <laughs> ไม่มีใครให้เกาะไง
เออ เหมือนประมาณนั้นน่ะน้องชายเขาก็บอกว่า
อืม
มาร์กก็ถ้าเขาชอบทางนั้นก็สนับสนุนไปเลยมาร์กก็บอกก็เออก็อยากสนับสนุนไปเลยแต่เขาก็บอกว่า
อืม
มันไม่ทิ้งพ่อแม่หรอกพ่อแม่แก่แล้วต้องเหมือนจะอยู่ช่วยพ่อแม่แต่ที่จริงแล้วก็ไม่รู้ใช่อย่างนั้นหรือเปล่าแม่ก็ยังสงสัยอยู่
อืม กตัญญู เออ น่านะ
วันหนึ่งก็เหมือนกับเขาก็ เราก็รำคาญมาเรื่อยๆหนักๆเข้าก็รู้สึกว่า
อืม
เอออยากให้เขาไป เกิดในสิ่งที่เขารักเพราะได้ยินเยอะมากเรื่องที่ว่า อย่างเบนซ์เนี่ยที่เขาไปทำไกจินน่ะเขาก็แอบทำจนเรามารู้เมื่อเขาดังแล้วอะเขาผ่านไปมีคนติดตามเขาตั้งหลายแสนแล้วเขาก็ไม่ให้แม่รู้เลยแม่ก็ไม่เคยรู้เลยด้วย
อืม ตอนนี้ต้อง 900,000แล้ว
แล้วตอนนี้มีวันหนึ่งเขาเอาคลิปที่มีภูริอ่ะมาให้แม่ดู
อืม
พอแม่กดเข้าไปดูตอนนี้ YouTube มันก็เลยขึ้นของเขามาตลอดเลยแล้วแม่ก็เลยเห็นคลิปของเขาก็ดูมาตลอดแล้วก็เออ
อ่า อืม
ถ้าเขาทำอย่างนั้นแล้วเขารักในงานของเขาแต่เราก็รู้สึกว่างานนี้มันอันตรายมากเลยออกไปข้างนอกเนี่ยมันสุดอันตรายแต่ว่าเออในเมื่อเขาชอบก็ปล่อยเขาไปแล้วก็วันหนึ่งเราก็ทำให้เรามานั่งคิดว่าอ้าวถ้าบอยเขาชอบอย่างนี้
อืม อืม
เราก็ ถ้าเขาชอบแล้วเราสามารถประคองให้เขาได้ไปถึงสุดทางแล้วเขายืนอยู่บนขาเขาตัวเองเขาได้เขามีความสุขก็โอเคก็น่าจะทำใจได้
แล้วตอนหลังเนี่ยบอยมาทำช่อง
มากขึ้น
YouTube เนี่ยมารู้สึกยังไง
มาก็รู้สึกว่าเพราะว่าเบนซ์มันก็ทำมาแล้วแล้วเบนซ์เขาก็มีพรสวรรค์ในด้านนั้นบอยก็มีพรสวรรค์ในด้านนี้แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าครั้งแรกที่คิดว่าอยากจะทำแต่มันก็อาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่พอมีคนสนับสนุนช่วยดูช่วยทำให้อะไร
อืม อืม
มีเดย์เนี่ย
อย่างเงี้ย
เดมาช่วยเนี่ย
ก็เหมือนกับว่าตั้งแต่มีความรู้สึกนะว่าตั้งแต่ไปทำบุญที่จันทบุรี
วัดวังสับปะรดอ่ะ
ที่จันทบุรีวัดวัง
นี่ FC ตามดูทุกคลิปนะตอนหลังอ่ะ
พอไปทำบุญแล้วก็รู้สึกว่า บอยสงสัยหลวงพ่อคงเนี่ยที่บอยไปทำบุญเนี่ย
อืม
สนับสนุนบอยบอยก็ทำนี่เท่ากับว่าเรามี connection เพิ่มเขาเรียก connection เพิ่ม
อ่า
ก็เหมือนกับว่านี่ไงเป็นบันไดที่ค่อยๆไต่ขึ้นไป
แล้วนี่นะจะบอกให้ฟัง <coughs> เพื่อนๆแม่นี่นะพอเห็นยอดดู YouTube ขึ้นนะไลน์มาบอกเฮ้ยบอยตอนนี้ยอดขึ้นเท่านั้นเท่านี้แล้วโอ้โห
แม่สนใจ
เออ
ยอดใน YouTube ประจำ
พี่เฉินต้องดูหลังบ้านให้แม่ดูแล้วแม่จะรู้ว่าหลังบ้านนี่หนักกว่าหน้าช่องเนี่ย
เออ ใช่ แล้วจนตอนหลังเนี่ย รู้เรื่องพระด้วยตอนแรกไม่สนใจแอนตี้นะตอนหลังบอก
<laughs>
กิ่งองค์นี้เนี่ยที่บอยไปซื้อเฮียล้อมมา200,000ใช่ไหมจำได้ด้วยนะ
จำได้แล้วก็องค์นี้ จะพูดบ่อยๆเรื่องพระว่าองค์นี้เป็นที่มาอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จะเริ่มรู้เหมือนกับ
ไม่ได้สนใจแต่ว่าพอดีถ้าเราดูคลิปพวกนี้แล้วเราก็เหมือนกับเราก็จำไป
เริ่มอินเริ่มอินเริ่มอิน
เหมือนประมาณนั้น
เริ่ม แต่ก่อนด่าทุกวัน
แล้วแม่รู้ไหมว่าพี่เฉินนี่ดังมากนะครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้รู้ว่าเขามาที่ร้านก็จะโดนบ่นโดนด่าเหมือนกับเขาเป็นเด็กเด็กที่แบบว่าปลายแถวอะแล้วพอออกไปข้างนอกเขาบอ
รวยอ่ะ
คือกระจอกสุดในบ้านเลย
กว่า แต่เอาไว้ข้างนอกนะมีแต่คนบอกว่าอยากถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเบ้ปากว่า
เฮ้ยจะจริงเหรอ
มัน
ใช่ไหม
อะไรมันไม่ใช่ทางของเราเหมือนกับบุญจะขายอะไรส้มตำแล้วก็มีปลาร้าแล้วเขาก็มีตัวหนังสือขึ้นที่นั่นโดยบอกว่าปลาร้าอยู่ในสายเลือดไทยอะไรมาอ่านจบมาก็บอกแย่
อ่า อ่า
<laughs> มากินไม่เป็นอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วพวกนั้นมันก็หัวเราะกันใหญ่เลย
<laughs>
ก็คือแบบเนี้ยก็อารมณ์เดียวกับที่ว่า มันจะใช่เหรอที่บอกว่ามึงดังขนาดนั้นเลยแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรไง
ก็ อ่า
อันนี้ช่องเพิ่งเปิดได้แค่เดือนเดียวนะครับมาขนาดนี้ก็สุดยอดละ
ก็
แต่ตอนนี้
ตอนหลังก็เห็นว่าเขาทำช่อง
อืม
YouTube แค่เดือนเดียวแต่คนก็มีคนดูเขา เป็นหลักแสนจนถึง 200,000แล้วเราก็รู้สึกว่า
200,000นะ 200,000 เลยนะ เออ
มันก็คงน่าจะมีหลวงพ่อคงมาช่วยดลให้บอยมีทางช่องทางนี้เกิดขึ้น
คนนี้ก็ดังนะ นี่ก็ดังนะเดอะจอนะรู้จักชื่ออะไรจำได้ไหม
<laughs> คนนี้ก็ดังใช่มี FC ชื่อโป่งเดอะโป่งคอยจอคอยจอคอยจอ
เดอะอะไรโป่งโป่งเดอะ เดอะ เดอะ
โป่ง โป่งหอยจ้า เขาก็แบบเราก็ดูเขาเพราะว่าที่จริงเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่พอดูยอด
เออ
YouTube ดูไปดูมามันก็เหมือนกับว่า
มา ทางของเรา
มันก็กลายเป็นว่านี่แหละที่บอกว่าบอยมันน่าจะทำได้ช่องพวกนี้แต่ถามว่าบอยมันมีพรสวรรค์ในการพูดคุยอยู่แล้วเพราะบอยเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนว
อืม อ่า
entertain ตั้งแต่เด็กๆก็เขาเป็นแนว
อ่า
entertain ก็แต่ว่าเขาอาจจะมาอยู่ในจุดที่แบบว่า ตอนแรกๆตอนเด็กๆเขาก็ไปที่ไหนเขาก็มักจะมีความ entertain ตลอด
บอยเป็นคนยังไงตอนเด็กๆเนี่ย
ก็คือแบบแนวแบบ entertain ในบ้านใครๆก็รู้พี่น้องทุกคนก็จะรู้หมดว่าไอ้นี่แนวนี้ก็ประมาณนั้นบ้าๆบอๆติงตองไปเลย
อ่า
ก็แนวนั้น
แต่ตอนนี้เวลาบอยเข้าพันทิปเนี่ยทุกคน สวัสดีครับอาจารย์เฉินเลยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
แต่พอกลับมาบ้านปุ๊บไอ้กระจอก
เรื่องอย่างเงี้ย
มันไม่ถึงขั้นว่ากระจอกมันไม่ขายของ
เออ เออ
มันไม่ขายของ
เฮ้ยพี่เฉินบอกยอดม้าเนี่ยวันนี้โหขายดีเลยนะ
เออวันนี้ขายได้แสนกว่า
วันนี้ก็
อ่า
ยอดเยอะแล้วทีนี้เขาไม่ค่อยขายของจนทุกคนในบ้านบอกว่ามันไม่อยากขายของก็ให้มันไปที่มันชอบที่มันขายของมันชอบแล้วมันก็พูด
อ่า ที่ชอบที่ชอบ
<laughs> แล้วมันก็บอกว่ามันไม่ทิ้งพ่อแม่ <laughs> เราก็เลย
ก่อไว้ก่อน
สะบัดมันไม่ได้ตรงนี้แหละ <laughs> ก็คือนี่ก็คือความดีของเขาเขาก็จะมีตรงนี้
ก็คือเหมื อนก็คือพูดง่ายๆว่าตัวผมเนี่ย ตอนแรกเนี่ย เหมือนพ่อแม่แอนตี้นะที่มาเล่นพระเอ่ออ่ะเดี๋ยวเดย์ลองถามป๊าป๊านิดนึงที่ว่า
เออใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเอาไม้พี่เฉินก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวอยากรู้เหมือนกัน
นี่พี่เฉิน นั่งมุมนี้เลย
อ่า
นี่เรียวๆเลยพี่ไม่ได้ตัดอะไรเยอะเลยครับ
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวมาขอเปลี่ยนไมค์นิดนึงเดี๋ยวค่อยมาถามอีกทีนึง อ่ะแล้วป๊าป๊าคิดยังไง
เฮ้ยเฮ้ยพี่โหไม่ได้เลยพี่ขยับไม่ได้เลย
อ๋อ มา
เขาต้องโอ้โหพี่ประกบหลังเลยประกบหลังเลย
โอ้โห นี่รู้งานตลอดเลย
โอ้โหโอเคโอเคโอเค
นี่คือเดอะจอนะป๊า นี่เขาดังมากนะใน YouTube ตอนเนี้ย อ่ะแล้วป๊าเนี่ย คิดยังไงคือเหมือนลูกชายเนี่ยมาเล่นพระตอนแรกก็ไม่ชอบไหมหรือยังไง
ตอนนี้ก็ไม่ชอบ
เป็นยังไงป๊ามองแล้วมันเป็นยังไง
มันพูดแล้วเดี๋ยวไปกระทบกับคนอื่น
ไม่เป็นไรพูดขำๆอ่า
ไม่เป็นไรครับเอาแค่มุมที่มองพี่เฉินพอครับ
มันสมัยก่อน50 กว่าปีก่อนเราก็เห็น
อืม
มีบางวัดเนี่ย ขายพระมีตั้งแต่องค์ละบาท3 บาท5 บาท
อ่า
เยอะแยะอยู่ในวัด
ไม่ในความรู้สึกของคนจีนน่ะ
อ่า
คนที่ขายพระอะไรอย่างเงี้ยเรามองเห็นตั้งแต่สมัยไหนมันมีแต่ไอ้พวกต้มตุ๋นน่ะ ที่ขายอยู่ตามข้างทางอ่ะ
สมัยก่อน
อ๋อ
เราโคตรเกลียดเลยอ่ะ
อ่ะ ขายมีองค์ละบาท3 บาท5 บาทอยู่
อ่า
แล้วเราจะรู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยมันต้มตุ๋น
ตามวัดแต่ว่าอย่าไปบอกว่าวัดอะไรแต่ว่าถ้าคนที่เขาเล่นพระเขาก็รู้สมัยก่อน
อืม
อยู่ใกล้ๆสนามหลวงสมัยก่อน
คือดูไม่ดี
เออใช่เหมือนมีความรู้สึกว่าไอ้พวกที่ขายผ้าอย่างเงี้ย
เหมือนพวกขายปลาเก๊อย่างเงี้ยเห
มันดู
อ่
รอ
พวกขายผ้าเก๊เราจะไม่รู้เรื่องไง
า
เราก็ไม่รู้เรื่อง
เราก็รู้แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าอย่างนั้นมันดูน่าเกลียดมันดูไม่ดี
อืม แล้วตอนเนี้ยพอ บอยมาทำพระแล้วเนี่ยได้ออกไอ้นู่นไอ้นี่
ตอนหลังนี่มาดูว่าเขามีการส่งประกวดใช่ไหม
อืม
มีอะไรต่ออะไรสัง
แล้วเขาไม่ได้เล่นพระเขาไม่ได้ขายพระเก๊อะไรอย่างนั้น
คมก็ยอมรับเพราะว่าการประกวดนี่มันไม่ใช่ว่า ได้มาง่ายๆมันก็ต้องผ่านขั้นตอนมีกรรมการมีอะไรนะ มีผู้ทรงคุณวุฒิคนที่รู้เรื่องไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้า ประกวดแล้วมันก็แบบว่าเออเขาก็การันตีว่าโอเคพระองค์นี้นะ ได้รางวัลอันนี้อันนี้อันนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันก็มีกฎกติกามีไม่ใช่ว่า
มันเริ่มสากลขึ้น
มันไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> ที่เราคิดว่าเออพระองค์ละบาทหนึ่ง3 บาท5 บาทสมัยก่อนขายกัน
ขายอยู่ตามท่ารถอะไรพวกต้มตุ๋น
เต็มวัดเลย
เมื่อก่อนแล้วเห็นแต่แบบภาพอย่างนั้นเราเกลียดมากเลยอ่ะเออ
อ่า
ใช่ไหม
ก็
แล้วก็
เพราะเราไม่เข้าใจ
อ่า
เราไม่รู้เรื่องอ่ะ
ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ป้ารู้เปล่าว่าตอนเนี้ยบอยกำลังจะได้เป็นกรรมการตัดสินพระเครื่องแล้วนะ
เออก็ดีมันก็
เดี๋ยว
คล้ายๆว่า มันไต่ไปทีละขั้นทีละขั้น
อืม
คนเราอะ มันเกี่ยวกับ
อย่างน้อยก็คือเราทำชื่อเสียงให้
อืม
ผลงานอะไรต่ออะไรใช่ไหม
กับตัวเองสร้างผลงานอ่ะเออ
มันจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี มันสะสมขึ้นไปพวกนี้มันต้องสะสม
อืม อืม
ก็เหมือนกันอ่ะคนทำข้าราชการอ่ะจากชั้นผู้น้อยเขาค่อยไต่ไปทีละขั้นทีละขั้นอันนี้เราสะสมไป
อืม
ทำไปมันก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
อืม
แต่บอยอ่ะต้อง
ก็เห็น
อ่า
คอยจูงจ
อ่ะมาทางนี้ก่อนอีกทีสิวิ่งไปวิ่งมาอ่ะ
มูก ไม่แต่บอยต้องคอยจูงจมูกอยู่เรื่อยๆบอย ลูกค้าเข้ามานะไม่ใช่ว่าเขาไม่ซื้อของนะ
นี่เป็นรายการเผาเฉินรังเทพเลย
แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่ซื้อของนะเราต้องใช้ความพยายามก่อน
อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าเราไปคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ซื้อหรอกไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาเยอะแล้วมันทำให้เขาเรียกว่าเด็กในร้านเสียด้วยอันนี้เราต้องคอยพูดกับเขาเรื่อยๆเขาจะไม่บางทีตัวเองรู้สึกไงว่า
อ่า อ่า อันนี้เป็นรายการแกงใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ไม่อยากไปรับลูกค้าพอเราไม่อยากไปรับลูกค้าเด็กมันก็เห็นเป็นตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วเด็กมันก็จะทำตามแม่ก็จะคอยกระถูอยู่เรื่อยๆว่าอย่าทำอย่างนั้นนะเพราะว่าเด็กเราจะเสียแล้วอย่างบูนอยู่ร้านอย่างเงี้ยบูนก็คือน้องชายเนี่ยเขาอยู่ร้านเขาจะคอยให้เด็กมีจิตสำนึกว่า
อืม อืม อ่า อืม
เรามีหน้าที่ บริการลูกค้าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อมันไม่ใช่สิทธิ์ของตัวเองจะไปพูดว่าเขาไม่ซื้อหรอกหรืออะไรเราต้องบริการก่อน
อืม อ่ะโอเคอันนี้เข้าใจแล้ว
เนาะ
อุปนิสัยของบอยเนี่ยคือเป็นคนยังไง
บอยอะบอยปกติเป็นคนร่าเริง
อ่า
ถ้าปกติทั่วๆไปอะบอยจะเป็นคน entertain มีความสุขกับการที่ร่าเริงจนบางครั้ง
อืม entertain เกิน
เยอะ
เยอะ
เยอะบางครั้งก็เยอะเกินอะไรอย่าง
ตอนเด็ก
อ่า
นี้เออแล้วจน
เด็กๆอะไปตลาดอะเขาขายไข่อยู่ก็จับไข่เปี้ยงเปี้ยง เอ้ย
ไม่
เอาเลยมีความสุขมาก
บางทีอาม่าเขาเลี้ยงไก่อยู่หลังบ้านใช่ไหม
อ่า
พี่เฉินขอไมค์ตัวพี่
อ่าอ่า
มาเดี๋ยวผมจ่อให้
นี่ไง
โอเค
เดี๋ยวเพื่อทางฟ้าทางพี่
อ่า
ก็หมายความว่ามันอาม่าเขาเลี้ยงไก่อยู่หลังบ้านแต่ถ้าพระบอยวิ่งเข้าบ้านอาม่าแล้วอาม่าเขาจะรู้ว่าบอยมาแล้วเนี่ยก็จะรีบไปเก็บไข่หลังบ้านเลย
เก็บไปทำอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวบอยไปเฟี้ยงเล่น บอยนิสัยเสียบอยแบบว่า
ทำ
ถ้าทำไปด้วย
ทำไมจำไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นคนแบบนั้นน่ะก็ไป
เลวขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วไปตลาดกับอาม่าเนี่ยไปตลาดก็จะไปหยิบข้าวสารเขาอะมาของที่ตลาดอะมาโปรยท้องร่องอย่างนี้เลยลงน้ำที่มันเป็นท้องร่องที่เขาไว้ระบายน้ำอะ
อ่า เหรอ
เด็กเปรตชัดๆเด็กเปรตชัดๆเด็กเปรตชัด
โรย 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 เออ คือแบบเราก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นมันจะบ้าๆบอๆหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ได้บ้าๆบอๆแต่มันชอบขี้เล่นอะไรอย่างนั้นอะ
เออ แล้วเห็นบอกว่าไปเจอแบบตำรวจหรือคนตาไม่ดีอะไรนะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เออ
อ๋อ
พอมีลูกค้าเข้ามาในร้านจะมาซื้อของก็ไปมองด้อมๆมองๆอยู่นั่นนะเขาก็ใส่กางเกงตำรวจแหละแล้วก็มีพกปืนด้วย
อ่า ตอนนั้นบอยอายุเท่าไหร่
แล้วแต่เขาก็
บอยอายุเท่าไหร่
แค่ประมาณ3-4 ปีเอง
อ่า
ไม่น่าจะเกิน5 ปีอะ
อ่าอ่า
ไม่ได้เยอะ 2-3 ขวบ
อายุไม่เยอะ
อ่าสามสอง
ประมาณ 3-4 ขวบเงี้ย
เออ 3-4 ขวบ
แล้วเขาก็มองมองว่าผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อคอกลมสีใส่เสื้อนอกเครื่องแบบแหละแต่ว่าใส่กางเกงเป็นตำรวจแล้วก็ม
อืม
มีปืนด้วย
ี ปืน แล้วก็ไปมองล้อมหน้าล้อมหลังเขา
ไม่กลัวนะ
แล้วก็ไปบอกว่า เป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ยก็คือไปทักเขาอย่างนั้นเลยอ่ะ
เด็กฉลาดชาติเจริญ
ทักเขาแบบนั้นเลยบอกว่าเป็นตำรวจต้องไอ้พวกคนในร้านต้องรีบลากไปที่อื่นอ่ะพูดปาก
เออ โอ้โห
เป็นตำรวจหรือเปล่า
ปากเออ
ปากพร่อยขนาดนั้นเลย
ปากพ้อยเออ
ถ้าไปเจอคนอะไรนะตาไม่ดีอะไร
ถ้าตาไม่ดีก็ไปจ้องตาเขา
ไม่หมายถึงตาเขาเสียข้างหนึ่งเหรอหรือยังไงตาบอดใช่ป่ะ
ใช่ ตาแล้วตอนนี้ระหว่างที่ ตาเสียข้างหนึ่งเนี่ยก็บอยเข้ามาในร้านบอยก็เห็นแล้วว่าคนนี้ตามันไม่ดี
เออ อ่า
อันนี้อีท้อก็ กำลังดูลูกค้าอยู่แต่ว่าบอยวิ่งเข้ามาในร้านแล้วก็จะรีบต้อนบอยไปที่อื่นเพราะว่าเดี๋ยวบอยไปทักเขาว่าตาเป็นอะไร
อ่า อ่า
กลัวมากเลย
เคยทักแล้วด้วยนี่
เป็นเด็ก
เออ
เป็นเด็กที่สงสัยไง
เออ
เออแล้วจะไปทักไงกลัวว่าจะไปทักก็จะรีบลากบอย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 ไปนู่นไปนู่นไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่ากลัวตรงเนี้ย
เออ นี่คืออุปนิสัยคือเป็นคนพูดตรงๆอ่า
เออนี่คือนิสัยแบบนี้คือไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กพูดตรงๆ
แล้วความสุขเขาอะ
อ่า
ไปตลาดอะ แม่ค้าขายไข่จับไข่นะเปี้ยงเปี้ยง
แล้วป้าที่เขาขายของที่ตลาดนะ
ไข่แตกเลย
อ่า
ก็บอกเขาสูบบุหรี่เขาเป็นคนแก่เขาก็จะสูบบุหรี่ไปทักเขาบอกว่า มองข้างหน้าเขาแล้วก็ไปทักเป็นผู้หญิงสูบบุหรี่ได้เหรอ
ฉลาดไหม
เขาชื่อป้ามาคนนี้จำได้เขาชื่อ
เออ
เดี๋ยว
ป้ามา
เดี๋ยวมามาต้องรอดูใจใจครับเดี๋ยวเขาจะเจอเงาตัวเอง
เออ
เออ นั่นนะประมาณนั้นเลยสงสัยเดี๋ยวตอนที่บอยเล็กๆอ่ะก็จะให้หมามาวิ่งคือเขาออกจากบ้านปุ๊บนะเขาวิ่งเข้าซอยแบบข้างบ้านมันมีหมาด้วยแล้วก็วิ่งเข้าซอยไปไกลๆเลยหมาก็วิ่งไม่ค่อยทันแล้วแล้ววิ่งไปถึงตั้งครึ่งซอยเลยเข้าไปตั้งเยอะ
เออ เป็นนักวิ่งทีมโรงเรียนเนี่ยโตขึ้นมา
แล้วหมาก็ต้องวิ่งไล่ตามตอนนี้ใจเห็นไหมพอเปิดประตูปุ๊บมันวิ่งเลยนั่นแหละแบบนั้นนะอารมณ์นั้นเลยต้องระวังแบบนั้นนะ
เออ
นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องในอดีตที่ป๊าป๊ามาม้ามาแกล้งเฉินรังเทพนะครับแต่ก็คือพอมาถึงจุดนี้แล้วอะมันก็ทำให้ เนี่ยบอยก็ทำให้ป๊าป๊า
กับม้าเห็นในระดับหนึ่งว่า การเล่นพระเนี่ยมันก็ เขาเรียกอะไรมันก็เป็นอาชีพที่สุจริต่
แต ที่
ใช่ไหม
มารู้สึกตอนนี้ก็คือบอยไม่ได้เป็นอย่างที่มาม่ารู้สึกตอนนั้นเพราะมากับป๊าป๊าจะรังเกียจมากที่แบบเห็นพระที่เขาขายแบบอย่างนั้นอะตอนแรกที่ม้าจะแยกไม่ได้อะแยกไม่ได้หรอกเพราะว่ารู้สึกว่าขายพระเหรอ
โอ้โหเกลียดเลย อ่า อืม
โอ้ยเราอย่างน่ารังเกียจเลยอะ
อันนั้นเขาเรียกว่าภาพจำของคนโบราณ
คนโบราณ
ที่จะเห็นคนมาหลอกขายพระแบกับเบมืออย่างเงี้ยนะ
เห็นมันนั่งขายแบบเนี้ย แล้วก็จะแบบมีการต้มตุ๋นกันด้วยบอกว่า
อ่า
มีการหลอกกันด้วยอะอะไรแบบนั้นอะแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากเข้าใกล้คือไม่อยากจะเฉียดไปในวงการแบบ
อืม แต่
สมัย
นี้
คือ
ก่อนน่ะหลอกเยอะ
หลอกเยอะ
เอา เอาสองสามองค์เอาใส่ในคล้ายๆเชือกล่มอ่ะแล้วบอกว่าเขาตกรถ
ให้หน้าม้าด้วย ตกรถ
อ่า
ให้
อ๋อ
คนโบราณนะ
ช่วยแบบ รับไว้แล้วก็ให้เงินเขาเขาจะได้แบบกลับบ้านไปใช้จ่ายได้
แบบเหมือนกับว่าเขาจะขอ
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็หลอกคนนะพวกนี้ตกรถตลอด
ให้เช่า
แต่ว่าพอสมัยเนี้ยภาพที่ทำให้ม้าเห็นชัดเจนคือ YouTube ใช่ไหมที่ทำให้เห็น พวกบอยหรือกลุ่มรังเทพว่าเป็นยังไง
เพราะตอนหลังก็ฟังจากบอยมาเรื่อยๆแหละแต่ก็ไม่ได้ว่าจะชอบหรอกเพราะเราเป็นคนค้าขายเราก็จะชอบอยากให้ลูกค้าขายมากกว่าไม่อยากให้ไปทำตรงจุดนั้นแต่ในเมื่อตัวเองเป็นคนรัก
อ่า
ในด้านนี้แล้ว
อืม
เราก็อ่ะไม่เป็นไรสนับสนุนถ้าทำได้จริงก็มาม่าก็อายุขนาดนี้แล้วก็คิดว่าเขาคง
ม้าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ม้าอายุ71แล้วนะก็คือคิดว่าเขาก็คงดูแลตัวเขาเองได้แล้ว
71 แล้วเหรอ อืม
ก็มองดูแล้วเขาก็ช่วยเหลือตัวเขาเองได้แล้วล่ะก็คงไม่ได้มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงเขาเพราะว่าเขาก็อยู่ในร่องในรอยถึงแม้จะไปขาอยากเขาเรียกอะไรชอบพระแต่เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเอาพระมาเป็น ขายอย่างเดียวเขาเป็นคนรักพระเป็นคนชอบพระก่อน
เนี่ยใช่ใช่
อืม
เป็นคนรักพระ
มีข้อดีแล้วพี่
ข้อดีเริ่มเห็นเริ่มเห็นแล้ว
คือเขารักพระก่อนรักพระแล้วก็รู้สึกว่าพระองค์นี้เขาชอบนะเขาอยากเก็บไว้แต่วันหนึ่งเมื่อ
อืม อืม
มีเกี่ยวกับเงินเข้ามาได้เงินด้วยมันก็เหมือนกับ
ก็ต้องมีซื้อมาขายไป
ว่า พ่อก็จะบอกเขาบอกไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็เก็บเอาไว้เพราะเรารัก
อืม
บอยก็ต้องเปลี่ยนมือแล้วก็เหมือนมีองค์ใหม่มันก็จะหมุนเวียนไม่ใช่ของนั้นเราชอบอย่างเช่นมาสั่งกระเป๋ามาบอกชอบมากเลยกระเป๋าใบนี้เราไม่อยากขายเราอยากเก็บไว้มันก็ไม่ใช่
อืม อืม
มันก็ต้องหมุนให้มีงอกเงยแล้วเราถึงจะมีเติบโตไป
อืม
มันก็ต้องเป็นอารมณ์นั้นแหละในเมื่อทำได้แล้ว
อืม
แม่ก็คงไม่ต้องไปเป็นห่วงอะไรเขาก็แค่นั้นนะมาม่าก็รู้สึกว่าตอนหลังมาม่าก็เข้าใจแล้วล่ะ
อืม แต่ไปที่อื่นเขาเรียกอาจารย์เฉินเลยนะ
<laughs> ก็ดีแล้วถ้า
นี่เป็นกรรมการตัดสินพระด้วยนะ
ก็คือแต่บอยข้อดีของเขาเขาเป็นคนซื่อตรงแล้วเขาไม่คดเคี้ยวเขาไม่คดเคี้ยวแต่อย่าอยู่ใกล้เขามากนะเขาอาจจะหลอกก็ได้เพราะเขาปีลิง
อ่า นี่ ข้อดี
<laughs> เขาปีลิงเขาจะแบบว่า
เออ
เหมือนลิงหลอกเจ้าประมาณนั้น
อืม
<laughs> เขาจะมีอารมณ์แบบนั้นก็ยังแซวชื่ออะไรไปเราก็แซวเรื่อยๆบอกว่า
พูดถึงไปจำไปได้
ไป ไปไปอย่าไปให้บอยหลอกนะ
ไปโดนต้มมาหลายหลายช็อตแล้วหลายองค์แล้ว
บอกว่าไปไปอย่าไปโดนบอยหลอกนะบอยเป็นปีลิงก็
เออ
บอกพูดแบบว่าอันนี้คือนิสัยแบบลิงลิงอ่ะ
ทะลึ่ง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 อะไรอย่างเงี้ยเออ
แบบลิงลิงอ่ะไม่ใช่ว่าจะไปหลอกไปต้มอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
อืม
คือเป็นคนลักษณะซื่อตรง
ก็วันนี้ก็คือมันเหมือนกับว่า
ก็อยากจะ มาทำมาถึงจุดนี้ก็คืออยากจะเมื่อก่อนคือพ่อแม่คือไม่ชอบเลยไม่เห็นด้วยทางด้านนี้แต่ว่า ทุกวันนี้ก็คือเหมือนกับว่าทำให้เขารู้สึกว่า เหมือนพอใจได้ในระดับหนึ่งอะว่าเราก็เหมือนเป็นชิ้นเป็นอันเพราะเมื่อก่อนนี้พ่อแม่อาจจะมองเราเหมือนเฮ้ยมันทำอะไรมันไปขายพระมันเหมือนเขาอายคนอะนะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับมันเริ่มเป็นชิ้นเป็นอัน
อืม
คือเรื่องอะ YouTube อะมันก็มีผลเพราะว่าเหมือนแม่เขาดูแล้วเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีการซื้อขายกันหรืออะไรแล้วก็ กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยก็มีแบบมีหลายกลุ่มบางทีก็ เป็นคนใหญ่คนโตก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติคือสุจริตคือทุกอาชีพเนี่ยมันมีทั้ง ดีและเลวคือการหลอกต้มมีทุกอาชีพแต่ว่า มันอยู่ที่ตัวเราฮะถ้าตัวเราเนี่ย เราสุจริตใจเราซื้อขายพระแท้ซื้อขายพระสวยเดิมไม่หลอกคน
เราไม่ได้จะไปคิดหลอกเขาอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบมันจะไม่ตายไม่หายไปจากตัวเรา
อืม อืม
เพราะว่าไอการที่มาต้มตุ๋นหรือหลอกลวงคนน่ะมันก็อยู่วงการนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็คือถ้าตัวเราสามารถทำได้อย่างนี้ไม่เป็นนิสัยแบบนั้นคือคนเรามันไม่เป็นยังไงมันก็ไม่เป็น
อืม
ก็จะติดจิตใจเขาก็จะแน่วแน่แล้วก็มั่นคง
อืม
ก็จะไม่วอกแวกไปทางอื่น
อืม
ก็
ก็วันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณหม่าม้านะแล้วก็ขอบคุณป๊าป๊ามากๆนะครับที่มาให้ประสบการณ์แล้วก็มาแกงกันนะครับก็เอาพี่โป๊กมานี่หน่อย
เอาแค่นี้ เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยว
ยาวไหมเดย์
อ๋อได้อยู่ครับหมา 22 นาทีโอเคอยู่ครับ
อ่ะ ก่อนจากกันนะครับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กลุ่มรังเทพของเราด้วยนะครับก็ก่อนจากนะครับพี่โปร่งครับ สวัสดีครับลาไปก่อนครับผม
Is cooking.